โฟมคอลลาเจนอันนี้คือเป็นตำนานมากนะคะจะยี่สิบปีกับฟีโอน่าที่โฟมรายการนี้อยู่มาแล้วเขามีสาวกของเขาเต็มไปหมดเลยนะคะเขามีสารสกัดในกลุ่มของคอลลาเจนน้ำผึ้งนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์รายการนี้เหมาะสำหรับผิวผสมถึงผิวค่อนข้างแห้งนะคะเนื้อโฟมนุ่มละเอียดมากเราจะบีบโฟมใส่มือแค่เล็กน้อยนะคะแล้วเราก็ใช้น้ำนะคะผสมแล้วก็ขยี้ให้เกิดฟองฟองคุณนุ่มละเอียดแล้วหอมมากอ่ะแล้วก็มาฟอกล้างเบาๆนะคะใช้ตัวฟองค่ะทาไล้บนผิวนะเสร็จแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดท่านจะพบเลยว่ารอบเดียวอ่ะสะอาดสะอาดเกลี้ยงและท่านใดที่อยากจะย้ำในบางจุดที่ว่าเออแบบเผื่อความมันเยอะอยากจะซ้ำอีกรอบหนึ่งก็อาจจะฟอกล้างบริเวณ ทีโซนอะไรอีกนิดหน่อยนะคะ โฟมรายการนี้ เด่นมากๆเรื่องของสิวเซียนค่ะ แล้วก็หน้าหมองคล้ำเอาเป็นว่าโฟมล้างหน้าที่คนเป็นฝ้าต้องใช้อะคนมีปัญหาเรื่องฝ้ากระหมองคล้ำคนมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยขาดคอลลาเจนต้องใช้ผลิตภัณฑ์รายการนี้เลยค่ะฝ้ากระริ้วรอยโฟมคอลลาเจนอันนี้เป็นคำตอบจริงๆค่ะมีไว้สักหลอดหนึ่งครอบคลุมจริงๆค่ะ